กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คือมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งไว้ที่ทุกคนนั้นค่อนข้างที่จะสนใจแล้วก็อยากให้ผมทำมากๆ นั่นก็คือ ทำ YouTube ครั้งแรกนะ คนขอกันเยอะมากๆ ผมนี่ค่อนข้างที่จะเอาง่ายๆว่าอยากจะเล่าเหมือนกันนะ ประสบการณ์ชีวิตที่แบบว่า ใครหลายคนอยากจะรู้เส้นทางของยูทูบเบอร์ โอเค เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะไม่นานหรืออะไรนะ เพราะว่ามันเอาง่ายๆว่ามันอยู่ในช่วงปีปีสองปีนี่แหละที่ผมได้เริ่มทำ YouTube เราต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมนั้นอายุได้ สิบเจ็ด ปี สิบเจ็ด ปีเนี่ยผมอยู่ในช่วงปวช ปีที่สอง มันก็เป็นช่วงหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะทำ YouTube คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยเคยสัญญากับเพื่อนไว้ว่า ผมมาอยากเป็นยูทูบเบอร์มานานแล้ว เพราะว่าตอนที่ผมอยู่มัธยมในช่วงอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ผมเคยบอกเพื่อนว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้ ทุกคนไม่ค่อยจะเอาง่ายๆว่าไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับผม แล้วก็คิดว่ามันฝันเฟื่องไปวันๆแต่ผมคิดว่าถ้าเราพยายามมันก็น่าจะเป็นไปได้ ก็คือง่ายๆว่าผมนั้นเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่ตอนมสองเลยก็ว่าได้ ผมเริ่มสร้างอีเมลอีเมลแรกก็คืออีเมลนี้ที่ผมได้ใช้ทำการทำ YouTube จนถึงปัจจุบัน นะ ผมก็เริ่มทำ YouTube คลิปแรกที่ผมที่ผมลงเนี่ยก็คือคลิปเล่นเกม มันเป็นคลิปเล่นเกมปัญญาอ่อนโง่ๆไปของผมนั่นแหละครับ ประมาณพวกอ่าเล่น พี บี เล่นเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ ผมก็ทำไป แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมันไม่ได้ดังอะเนาะแล้วผมทำไปก็ไม่มีใครดูเลย ผมก็เลยลบคลิปพวกนั้นทิ้งหมดเลยนะ หลังจากนั้นพอผมได้อายุ สิบเจ็ด ปี ผมก็เริ่มที่จะหันเข้ามาหาโซเชียลเรื่อยๆ ประจวบเหมาะตอนที่ผมอายุ สิบเจ็ด ปี ผมติดไวรัลคลิปหนึ่งก็คือคลิปสแตนนะครับผม กับคลิปพวกอ่าไร้สาระของผมไปเรื่อยแหละครับ ผมก็ติด ผมก็ดังในช่วงหนึ่งก็มีคนติดตามประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ผมก็เริ่มทำ แต่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปทีๆแล้วก็ไม่ทำเป็นตัวเป็นตน ไม่รู้งาน ผมก็เลย ตก ตกแล้วก็ประมาณว่าดิ่ง เอาง่ายๆว่าหมดไวรัลเอาง่ายๆแค่นั้น หลังจากนั้นผมก็ ทำการ เรียกง่ายว่า เลิกทำ YouTube เลย เลิกทำคลิปเลย แต่ก็ยังทำคลิปมีมสั้นๆ ผมชอบทำคลิปมาตั้งแต่ มัธยมแล้วครับ ชอบตั้งแต่เด็กแล้ว ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโอ ฝึกตัดคลิปตัดอะไรตั้งแต่ตอนมัธยม ผมก็ตัดโปรแกรมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็พยายามฝึกตัดมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เริ่มถ่ายมุมกล้อง เริ่มดูหนัง แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับมุมกล้องอะไรมา ก็คือดูดูผ่านๆอ่ะ แล้วเราก็เอามุมกล้องในหนังอ่ะมาใช้กับในการทำงานของเราจนทุกวันนี้ หลังจากนั้นผมก็เอาง่ายๆว่า เริ่มทำคลิปแรกที่ผมทำจริงจังนั่นก็คือคลิป รีวิวรถ รีวิวรถเนี่ย basic มากเลยสำหรับคนที่ อ่าเริ่มทำ YouTube เกี่ยวกับสายรถนะ ก็รีวิวรถขั้นแรกก็ อ่ารถคุณคุณขับรถอะไร คุณทำไมคุณคุณถึงชอบรถคันนี้ คลิปแรกที่ผมได้ทำลงไปนั่นก็นั่นแหละตามนั้นแหละรีวิวรถนะเนาะ ตอนนี้คลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่องนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะ ปัจจุบันคลิปนี้ก็มียอดดูค่อนข้างที่จะโอเคเลย ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสนใจรถของผมเหมือนกัน ผมก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็ดีใจเหมือนกันที่พวกคุณชอบใส่ใจเรื่องนี้ มีคนอยากให้ผมทำกลับไปทำรถ ผมเคยพูดไว้แล้วว่าผมจะไม่ทำแต่ด้วยกระแสแล้วก็มีคนพูดกันเยอะเหลือเกิน ผมเลยลองทำผลปรากฏว่า มันค่อนข้างที่จะดีนะวิวค่อนข้างที่จะดี แล้วก็กราฟหลังบ้านค่อนข้างที่จะสวย ผมก็เลยคิดว่าโอเค พวกคุณน่าจะชอบรถแล้วก็ชอบวิถีชีวิตผมส่วนหนึ่ง ผมก็เลยจะทำบ้างไม่ทำบ้างนะ ตอนที่ผมทำทำคลิปรถเนี่ย ผมก็ทำไปเอาง่ายๆว่า ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็ทำลงไป ผลปรากฏว่ามีคนดูคลิปผม หนึ่งพัน คน ผมดีใจมากเลยตอนตอนนั้น คือมันบอกไม่ถูกว่ามันดีใจขนาดไหน มันดีใจสุดๆ แบบว่า คนคนหนึ่งที่จะยอมเสียสละเวลาของเขาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที เพื่อที่จะมานั่งดูผมรีวิวรถ แล้วก็มีคนชื่นชมรถผม แล้วก็สอบถามรถผม ผมก็ให้ข้อมูลค่อนข้างที่จะแน่นในตอนตอนนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ติดตามผมประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคน ผมนี่ค่อนข้างจะดีใจมากเลยประมาณว่าโอ้มีคนติดตามตั้งร้อยคนเลยเหรอ ผมดีใจมากตอนนั้น คือมันเป็นก้าวแรกสำหรับผมไง ผมก็ดีใจ ผมก็เลยทำคลิปรถออกมาอีกคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับอ่าเปลี่ยนอะไหล่รถ นั่นก็คือเปลี่ยนแฮนด์แล้วก็รีวิวท่อนะ ก็มีคนชอบเหมือนเดิม ก็มีคนดูถึงหมื่น คลิปที่ผมรีวิวท่อ เอ็ม โฟร์ เนี่ยก็คือมีคนดูถึงหมื่นคนเลย ผมค่อนข้างที่จะดีใจมาก แล้วตอนนั้นก็เป็นตอนที่ผมนั้นมีคนติดตามถึง หนึ่งพัน คนพอดี ต้องบอกเลยว่าผมดีใจมากในตอนนั้น <coughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือมันดีใจสุดๆอะมันแบบ อารมณ์มันแบบคุณเข้าใจไหมว่าคนที่ไม่เคย ไม่เคยได้ได้รับสิ่งนี้มา แต่ว่าอยู่ดีๆก็ได้รับมา มันเลยดีใจอะผมก็เลยดีใจ หลังจากนั้นผมก็เลิกทำ เพราะว่าผมหมดไฟ หมดไฟที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนดูหรืออะไรนะครับ คือ ผมทำเล่นๆ ผมทำไม่ได้จริงจังอะไรตอนนั้น YouTube คือแต่มันก็เป็นความฝันความฝันหนึ่งที่ผมอยากจะเป็นเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งของไทย แล้วก็มีคนค่อนข้างที่จะติดตาม แล้วก็ผลงานดีๆ เพราะว่าผมเป็นคนที่เอาง่ายๆว่าครับ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นหรือเปล่า แต่ผมมี บุคลิกอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือผมชอบพูดคนเดียว ผมชอบคุยคนเดียวแล้วก็ พูดบทแบบว่าเอาง่ายบทสนทนาแบบกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ประมาณแบบ เอ้ยทำไมกูไม่ทำอย่างนี้วะและในหัวมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งพูดประมาณว่า ใช่ทำไมนายไม่ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยผมมักจะเป็นอย่างนี้ แต่มักจะอยู่ในใจแล้วก็อยู่ในสมองบางทีก็จะออกมาเป็นขยับปาก ผมเป็นอย่างนี้ตลอดครับ มันเลยทำให้ผมนั้นเป็นคนที่เอาง่ายๆว่าคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ เหมือนจะเป็นจิตฟุ้งซ่านบ้างบางที แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะส่วนตัว มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงที่ ผมนั้นชอบดู Best Y มากๆเลยเกี่ยวกับมีมอะไรเงี้ยผมก็ทำมีม Best Y นะทำตามเขาบางทีก็เอาเป็นสไตล์บ้านเราอย่างเงี้ยก็ทำตามคนก็มีคนดูบ้าง มีคนไม่ดูบ้างก็ไม่ได้ว่าอะไร ตอนนั้นผมทำลงเล่นๆเพราะว่าผมทำให้เพื่อนดูส่วนใหญ่คลิปตอนนั้นที่ผมยังไม่ดัง หลังจากนั้น ผมก็ได้ทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมา อย่างที่พวกคุณรู้จักกันผม อย่างที่ทุกคนรู้จักผมดีนะครับ แล้วก็หลายคนน่าจะรู้จักคลิปนี้ นั่นก็คือ คลิปมะม่วง คลิปมะม่วงเนี่ยเป็นคลิปที่ผมบุกเบิกมากๆ คือในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ โชเล่นั้นกำลังมาแรง แล้วก็อาหารกินเล่นสไตล์โชเล่กำลังมาแรงมาก และผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ ลุงโชเล่มากๆ และผมเป็นคนที่ชอบทำอาหารมานั่งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผมชอบทำอาหารตรงที่ว่ามันมันสะดวกสบายดีเวลาแบบว่าไม่อยากออกจากบ้านแล้วก็ทำกินอะไรเงี้ย คือทำกินเรื่อยๆ ผมก็เลยทำตามลุงโชเล่ว่าผมเป็นคนที่ชอบล้อเลียนอยู่แล้ว ด้วยความที่ว่าเอกลักษณ์ของผมนั้นก็คือกวนตีน แล้วก็เอาง่ายๆว่าหน้ามึน แล้วก็เออเอาง่ายๆว่ามันมึนอ่ะเออหน้าตาก็กวนตีนไปเกินครึ่งแล้ว บางทีคนเห็นหน้าก็อยู่ดีๆก็เข้ามาหาเรื่องอะไรอย่างนี้ ก็ก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับผม ถ้าเป็นแต่ก่อนก็กลัวๆแต่ตอนนี้ก็คือได้หมดทุกตัว หลังจากที่ผมทำคลิปมะม่วงลงไป ผลปรากฏว่ามีคนชอบเยอะมาก ในสัปดาห์แรกมีคนถูกใจถึง หนึ่งพัน ผมดีใจมากๆในตอนนั้น ผมไม่คิดว่าผมจะได้ไลค์ถึง หนึ่งพัน ผมไม่คิดว่าคนจะดูถึงหมื่น หลังจากนั้น ผมก็ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แต่ว่า ผ่านมาได้สัปดาห์หนึ่ง มะม่วงข้างบ้านนั้นดังเกิน ดังจนเปี้ยงป้างไปลง TikTok ไปลง YouTube แล้วก็มีหลากมากมายอ่ะคือไปลงในตามโลกโซเชียล คนแชร์กันเยอะมากๆ คนชอบกัน ก็คือตอนนั้นผมคือดังเลย หลังจากนั้นผมก็ทำคอนเทนต์นั้นขึ้นมา นั่นก็คือ รักพ่อ ที่ผมทำรักพ่อนั้นไม่ใช่เหตุผลอะไร มันคือเหตุผลที่ว่าผมอยากจะแสดงออกมา เพราะว่ามันคือตัวตนของผม ผมอยากจะแสดงบุคลิกของผมออกมา นั่นก็คือในตัวของผมนั้น ผมจะไม่พูดว่าผมเป็นโรคหรืออะไรสักอย่างหรอกนะ และก็ไม่ได้บอกว่าผมนั้นเท่หรืออะไรว่าเหมือนจะโจ๊กเกอร์หรืออะไรอย่างนั้น ผมไม่อยากพูดอย่างนั้น ก็คือมึงอย่าเอากูไปเปรียบเทียบอย่างนั้นครับ กูไม่ได้บ้าขนาดนั้น ที่ผมทำอย่างนั้นเพราะว่าผมอยากจะแสดงไง คือผมอยากจะให้รู้ว่าเนี่ยตัวผมอีกคนนึงมันก็มีอารมณ์ดี ตัวผมอีกคนนึงก็อารมณ์เสีย อีกคนนึงก็ เสเพไปวันๆ บ้าไปวันๆ ส่วนอีกคนนึงก็จำจี้จำชัยเกินไปอะไรอย่างนี้ ผมก็จะมีบทหลายตัวนะครับ ซึ่งหลักๆของผมนั้นก็จะมีอยู่สองตัว นั่นก็คือคนที่ไร้เดียงสาและไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบก็คือตัวแจ็คกี้ ส่วนตัวที่เอาแต่บ่นไปวันๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ขี้เกียจ เอาง่ายๆว่าอยู่ดีๆก็บ่นอยู่ดีๆก็เอะอะด่าคนไปทั่วนั่นก็คือตัวคุณพ่อ ตัวคุณพ่อเนี่ยมีคนถามว่าชื่ออะไร ผมต้องบอกเลยว่ายังไม่มีชื่อ ส่วนแจ็คกี้ก็เป็นแจ็คกี้ ส่วนตัวพ่อก็เป็นตัวพ่อ ตัวแม่ก็ตัวแม่นะ จอร์ดี้ก็คือจอร์ดี้ จอร์ดี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเพราะว่าผมอยากจะให้มองว่าเนี่ย ผมก็มีช่วงเวลาที่ผมแย่เหมือนกัน ในช่วงที่ว่าผมนั้นก็ไม่ใช่คนดีเสมอไป ผมเลยแสดงตัวจอร์ดี้ออกมานะครับผม หลังจากที่อาหารกินเล่นและรักพ่อนั้นไปได้ดี ผลปรากฏว่าผมรักพ่อนั้นไปได้สวยมากกว่าอาหารกินเล่น คุณอย่าลืมนะครับว่าผมรักพ่อไปได้ไกลกว่าอาหารกว่าอาหารกินเล่นหลายเท่าเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนบ่นมากมายว่าพี่ไม่เปิด YouTube ล่ะ ผมจะได้เข้าไปติดตาม ผมได้แต่นั่งคิดแล้วนั่งคิดไปคิดมาจนกระทั่ง ผมจะต้อง ทำการโปรโมท YouTube ผมได้ทำการโปรโมท YouTube ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันสิบเก้า แหละผมลืมแล้วมันนานมากแล้วผมทำ YouTube มาปีกว่าแล้ว ผมก็โปรโมทไปคนก็เข้าไปติดตามภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก วันมีคนติดตามผมถึง หนึ่งแสน คนตอนนั้นผมต้องบอกเลยว่าผมก้าวกระโดดมากๆผมนั้นทึ่งผมก็เลยทำ YouTube ไปเรื่อยๆแล้วผมเป็นไม่เป็นงานอะเนาะมันก็ตกๆดิ่งๆเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็มีคนเข้ามาช่วยผมมาเออมาสอนงานผมเรื่อยๆผมก็ทำเป็นจนทุกวันนี้นะครับผมหลังจากนั้นผมก็ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งออกมา นั่นก็คือคลิป บุหรี่ คลิปที่ผมนั้นได้ทำการตบบุหรี่เพื่อนผลปรากฏว่าคลิปนั้นติดไวรัลมากๆติดไวรัลถึงขนาดที่ว่า มีคนก๊อปผมไปเพราะว่าผมลืมใส่เครดิตไว้ในเฟซกับในเพจก็มีคนเอาไปถึงขนาดว่ามันดังเกินมีคนถูกใจ หนึ่งแสน คนยอดรับชมประมาณล้านประมาณ สี่ถึงห้า ล้านถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็คลิปไวรัลอีกอันหนึ่งที่ไวรัลสุดๆในชีวิตที่ผมไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนั้นนั่นก็คือคลิปที่ผมนั้นแสดงก็คือมี เอฟ บี ไอ เข้ามาทุบบ้านผมแล้วผมก็แสดงหลายคนก็บอกว่าบ้านไม่ไม่สมกับในคลิปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหลังจากที่ผมนำคลิป เอฟ บี ไอ นั้นลงไปผลปรากฏว่าคลิปนั้นไม่ได้ดังแค่เปี้ยงเดียวครับมันดังแค่ เปี้ยงเปี้ยงสองเปี้ยงเลยก็คือครั้งแรกที่ที่ลงไปก็มีคนถูกใจถึงหมื่นผมก็ดีใจด้วยหลังจากนั้นผมได้ทำการเข้าไปเช็คคลิปทุกคลิปในเพจ Facebook ผลปรากฏว่าคลิป ไอ เอฟ บี ไอ นั้นน่ะ มันมีคนถูกใจถึง หนึ่งแสน คนคนแชร์ถึงหมื่นหรือ สามสี่ หมื่นนี่แหละผมลืมแล้วแชร์เยอะมากๆเยอะจนผมนั้นตะลึง และยอดรับชมคุณคิดว่ากี่ล้าน คุณคิดว่าสองล้านเหรอไม่ใช่ครับ มันคือยี่สิบห้าล้านวิว ยี่สิบห้าล้านวิวผมนั้นค่อนข้างที่จะทึ่งมากๆมันยี่สิบห้าล้านวิวมันเยอะมากสำหรับผมแล้วก็ มีฝรั่งและก็ต่างประเทศเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนอะไรก็มีคนมาด่าผมหรืออะไรเงี้ยผมก็แปลกใจนะมีคนด่าอะไรผมผมก็เอองงเหมือนกันถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับว่ารับมือยังไงกับพวกที่ด่าแล้วก็ประสบการณ์ที่โดนด่ามาตลอดหลังจากทำ YouTube ให้คอมเมนต์ไว้ว่า แฮชแท็ก โดนด่านะครับผมผมจะได้ลองทำคลิปโอเคก็จบกันไปสำหรับคลิปเริ่มทำ YouTube ของผมนะครับ เหตุการณ์ผมมันเป็นยังไงมาก็อย่างนั้นครับรายละเอียดที่ผมจะเล่าทั้งหมดในคลิปตัวเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะรัดรวบมากถ้าจะให้ละเอียดแบบละเอียดยิบเลยคือมันเป็นชั่วโมงครับ บางทีผมอาจจะมีไลฟ์สดใน Facebook หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะผมคิดอยู่ว่าผมจะไลฟ์ดีไหมแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าถ้าใครอยากให้ผมไลฟ์ก็พูดคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะถ้าถ้ามันไลฟ์ได้ผมก็จะลองไลฟ์ดูโอเค ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมนะสำหรับใครที่เริ่มทำ YouTube สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ใครที่กำลังเริ่มอย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าลืมว่าคุณสู้กับคนหลายแสนหลายล้านคนนะครับคุณจะต้อง แตกต่างจากชาวบ้านเขาแล้วคุณจะต้องคิดคอนเทนต์ที่มันออกมาดีๆพยายามหลีกดราม่าอย่าให้เป็นดราม่าไม่งั้นคุณจะยืนสังคมยากไปละรักให้น้อยแต่รักกันนานจุ๊บๆ